เวลาเฟิร์นพูดแล้วอะเฟิร์นชอบมองเนี่ย เป็นเพราะเราไม่มั่นใจหรอ ไม่มั่นใจในการพูดหรอ คือเรา คือเราต้องคิดตลอดเวลา เราจะพยายาม โอ้ยอีกแล้วอะเฟิร์นก็อัดคลิปไปแล้วนะคะ เอา เรา อุ้ย มอง มองกล้อง เราต้องมองกล้อง เราจะฝึกพูดกับกล้อง แต่เรา พอเราคิดแล้วก็ <laughs> ทำไมภาษากายมันหลอกไม่ได้แฮะ เราพยายามที่จะพูดให้เป็นธรรมชาติที่สุด แล้วเราก็จะพยายามมองกล้อง คือมันยากมากเลยนะ การที่เรา โอ้ การที่เราคิด คิดไป พูดไป เราคิดเนี่ยเราจะเหมือนล่องลอยไปอะ แล้วตามก็จะไปมองข้างบน เราจะพยายามโฟกัสมองเป็นวัน by วันเหมือนสบตากันอยู่แบบนี้ มันยากมากเลยทุกคน คือเฟิร์นอัดคลิปไปเมื่อกี้ประมาณห้านาทีได้อะ เฟิร์นมานั่งกรอดูอะ ทำไมเราคิดเยอะแยะอะไรขนาดนั้นอะ ทำไม ทำไมมันเป็นอะไรที่ ภาษากายมันหลอกกันไม่ได้จริงๆอะเราจะพยายามสบตาวัน by วันกัน ปิ๊งปิ๊ง ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ วันนี้เป็นวัน challenge ครั้งที่สอง เมื่อวานมันเป็นหนึ่งวันนะคะ เฟิร์นไม่ว่าง ก็ โอเค ขอบคุณที่ฟังจนจบ แค่อยากจะบอกว่า อัดคลิปแล้วก็ลบ อัดคลิปแล้วก็ลบ แต่ก็ลองอัดดู ไม่ลองไม่รู้